ตามตำนานเล่าว่าเคยมีจระเข้ศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาพระเจดีย์นี้อยู่ใต้ฐานพระเจดีย์ ซึ่งใต้ฐานพระเจดีย์เล่ากันว่าเคยเป็นวังจระเข้
เห็นนี่คือเป็นอะไรนะเจดีย์อะไรนะ
ไปไหนต่อครับเนี่ย
พระอะไรอ่ะพระเจดีย์อะไรอ่ะ
เจดีย์
อ่านว่าอะไรพี่ นะ
พระเจดีย์
มุตาว
มุตาว
วัดปรมัยวิกาวาส
มาเปิด
ครับภาพที่เห็นนี่คือเป็นอะไรนะเจดีย์อะไรนะ
เจดีย์มุตาวครับ
อ๋อ
มุตาว
มุตาววัด
วัดปรมัยวิกาวาส
แล้ว
วรวิหารนะครับ
วรวิหาร
ตรงนี้ครับเสียงกลองดัง
ที่เราเรียกกันง่ายๆคือ พระธาตุวัดเกาะเกร็ดนะฮะที่เราเรียกกัน
อ๋อ
แอบแบบชินปากเรานะครับ
ก็คือที่เป็นเจดีย์เนี่ยเหรอ
ใช่ครับที่เราเห็น
ใช่ อัน
ไม่ที่เราข้ามสะพานตรงนู้นมาข้ามฝั่งที่เราเห็นเป็นเจดีย์
เอียง
เอียงเอียงอยู่กลางน้ำนะฮะเอียงอยู่กลางน้ำที่เราเห็นอยู่นะครับ
เนี่ยครับ เนี่ยครับรูปที่เป็นเจดีย์เอียงๆนะครับก็คือเอียงอยู่
ครับ
ใช่ครับ
กลางน้ำ
ใช่ครับ
ครับนี่ครับเป็นครั้งแรกใช่ไหมพี่เชษฐ์พี่เอที่ได้มา
ใช่เป็นวัดครั้งแรกเลยครับที่ได้มาที่เกาะเกร็ดนะครับ
โอ้บรรยากาศ
เราทำยังไงก่อนเข้ามาเนี่ยไม่ได้เดินมาใช่ไหมเราทำไงเข้ามา
นั่งเรือมาดิพี่
นั่งเรือมาจากวัดบางจากนะครับเรามาจากวัดบางจาก
นั่ง ฮะ
ดูดิครับโอ้โห
แล้วก็
เรา
ข้ามเรือมา
ดูดิครับโอ้โห
ไปวัดอะไรบ้างก่อนจะมาถึง
เออ
วัดอะไรสักทองอะไรอ่ะ
จำไม่ได้
จำชื่อวัดไม่ได้อีกแล้ววัดอะไรทองทองอะไรแล้วก็
นานๆมาทีครับ
นี่วัดที่3นะ
และทางตำนานก็เคยเล่ากันว่า ใต้พระเจดีย์แห่งนี้ เป็นวังจระเข้ด้วยนะครับซึ่งมีจระเข้เฝ้าอยู่ใต้พระเจดีย์นี้ พระเจดีย์มุตาวหรือพระเจดีย์เอียง ตั้งอยู่ที่หัวแหลมของเกาะเกร็ดซึ่งติดริมน้ำเจ้าพระยา ของเกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ซึ่งพระเจดีย์แห่งนี้ก็ได้สร้างโดยชาวมอญ สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย ก็มีอายุอยู่ราวๆประมาณ300ปีครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทริปหน้า ทางพวกเราจะนำเรื่องราวดีๆทางสายมูและสายท่องเที่ยว ที่ให้ความรู้ และชื่นตาชื่นใจมาให้รับชมนะครับ อย่าพลาดโอกาสดีๆโปรดติดตามและเป็นกำลังใจกดแชร์กดไลค์ให้กับทีมงานพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ